ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับน้องก็อย่างหน้าปกเลยนะครับวงน้องพี่จะมาสอนรับ ice wall ฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มี skin ice wall นะครับเนาะก็เตรียมดีใจได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่า skin ice wall นะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือถ้าอยากซื้อนะครับน้องจะไม่ได้เสียเพชรเลยนะครับหรือว่าไม่ได้เสียเหรียญกอรอย่อเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าไม่มีเหรียญกอรอย่อก็สามารถรับได้นะครับน้องไม่มีเพชรก็สามารถรับได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับน้องที่อยากได้ก็คือรับได้ฟรีๆด้วยการทำภารกิจนั่นเองนะครับน้องก็คือ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนั่นแหละนะครับน้องที่แบบว่าสามารถทำภารกิจเพื่อรับได้นะครับน้องก็รับได้แบบง่ายๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะทุกกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนอกก่อนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้สัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่ละกันนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าคนกดไลค์น้อยมากนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับเนาะก็คนดูน้อยมากนะครับวงน้องก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็เลิกเรียนก็สามารถมาดูได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยมาดูพี่หน่อยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ละกันนะครับวงน้องเออเพื่อพี่จะได้มีกำลังใจแจกของให้แจกเพชรให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็น skin ice wall ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะเพียงแค่เราลงไปเล่นในเกมให้ครบสามเกมหรือว่าสองเกมเท่านั้นนะครับวงน้องก็ออกมารับในจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็น ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ามีลวดลายสวยมากนะครับเนาะแล้วที่สำคัญนะครับสายฟรีก็สามารถรับได้แล้วก็สายเติมก็สามารถรับได้นะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ ice wall ไม่มี skin ice wall เท่ๆนะครับเนาะ skin ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่า skin ตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้เลยนะครับเนาะสายเติมนะครับเนาะก็ถ้าจะซื้อหรือว่าถ้ามีเพชรเยอะก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับเนาะเพราะว่า ice wall ตัวนี้นะครับจะได้ทำภารกิจเอาเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีก็ดีใจด้วยละกันนะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะของฟรีเยอะมากนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีนะครับเนาะก็คือ ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่า Battle in Style นะครับเนาะก็แจกของให้ฟรีๆเยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีก็ไม่ผิดหวังนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราตอนนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น skin ice wall ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าเราไม่มีในเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแต่จะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น ice wall skin สวยมากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับวงน้องก็ถือว่าเป็นสีขาวนะครับเนาะแล้วก็มีสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็อดใจรอนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็น ice wall skin ตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้าไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือรอได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีนะครับเนาะสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะสำหรับสายฟรีที่แบบว่าหลายๆคนก็ไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนก็รู้ไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็จะมีอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับใครที่แบบว่ามีงบน้อยมีงบแบบว่าไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับวงน้องก็คืออยากได้ skin เท่ๆอยากได้ skin ลูกซองควงนะครับเนาะก็จะมีแบบนี้นะครับวงน้องก็มีทุก skin เลยนะครับเนาะสำหรับลูก skin ลูกซองควงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็การสุ่มนะครับวงน้องก็ออกง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟสิงคโปร์แล้วก็เซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็อีกสองวันข้างหน้านะครับวงน้องจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะเป็นสายเติมหรือว่าเป็นสายงบน้อยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ถึงห้าร้อยเพราะว่าไม่ถึงสามร้อยก็สามารถได้ skin ปืนแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือสุ่มห้าครั้งนะครับเนาะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะแล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งอยู่ที่ยี่สิบห้าเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าตอนนี้นะครับเนาะเพชรพี่ในเซิร์ฟนอกนะครับก็มีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่า หนึ่งพันสามร้อย สามารถสุ่มได้จาก skin นะครับเนาะหรือว่าได้กี่ skin นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือ skin ลูกปืนนะครับเนาะลูกซองควงนะครับวงน้องก็คือเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ลูกซองควงนะครับวงน้องก็มีทางด้านของ เอ็ม ห้าร้อยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ Desert นะครับเนาะของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้อง เอ็ม โฟร์ นะครับเนาะ เอ็ม สิบสี่ นะครับเนาะ เอ็ม หกสิบ อะไรก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องแต่ที่หลักๆก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสุ่มทีละยี่สิบห้าเพชรไปก่อนนะครับเนาะก็ลองทางไปก่อนละกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องก็คือแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแบบว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยละกันนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุ่มทีละสองร้อยห้าสิบเลยกันโอ้โหได้สอง skin พร้อมกันเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังนะครับวงน้องก็คือได้ทางด้านของ skin ปืนลูกซองสีม่วงมาแล้วนะครับเนาะหนึ่ง skin นะครับวงน้องแล้วก็ได้ เอ ดับเบิลยู มาด้วยอีกหนึ่ง skin นะครับเนาะก็ถือว่า สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับวงน้องก็คือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่มีเกลือนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือลูกซองสีม่วงนะครับเนาะพี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็ที่เหลือนะครับเนาะยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มอีกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้าใจพี่ไม่ไม่ใช่อัปเดตเข้าใจนะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้าไทยนะครับเนาะพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะครับวงน้องก็ดีใจเกินตัวนะครับเนาะขนาดอยู่เซิร์ฟนอกยังดีใจแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆนะครับวงน้องสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสุ่มอีกทีแล้วกันนะครับวงน้องไม่ได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่านี่นะครับวงน้องก็คือสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะได้ทุกครั้งแน่นอนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสองร้อยห้าสิบเพชรแทบจะไม่พลาดเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่าได้ถาวรเลยนะครับเนาะสำหรับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มอีกแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือได้มาอีกแล้วนะครับเนาะได้ทีละ สองสาม skin แบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่แนะนำเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับคิดจะสุ่มกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะพี่แนะนำให้เป็นสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับวงน้องเพราะว่าสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะก็คือคุ้มมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับวงน้องเรียกได้ว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับเนาะพี่มี หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับเนาะก็คือได้ skin ปืนเยอะมากนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุ่มยี่สิบห้าเพชรนะครับเนาะเกลือนะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าคิดจะสุ่มยี่สิบห้าเพชรนะครับเนาะเกลือแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะไม่มีทางได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าดวงไม่ดีจริงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะสุ่มสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะจะคุ้มมากๆนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับงั้นเราไปดูทางด้านของ skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้มาสอง skin นะครับเนาะสำหรับ skin ลูกซองควงนะครับเนาะแล้วก็ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งสี่ หรือว่า เอฟ หกสิบ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่เสียดายนะครับวงน้องเป็น ไอ ดี เซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับงั้นเราไปดูทางด้านของ skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าเราจะได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือสำหรับ skin ปืนที่พี่สุ่มมาเมื่อกี้นะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้องก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะได้เป็นทางด้านของตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นสีแดงตัวนี้ครับเนาะที่แบบว่าเป็นลูกซอง อีโวนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นตัวแรงเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองสีม่วงนะครับเนาะที่แบบว่าพี่มีแจกทุกๆสัปดาห์นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็อัตราสองนะครับวงน้องแล้วก็บวกความเร็วในการ reload มาด้วยนะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่ skin ปืนดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีเพชรนะครับเนาะหรือว่ายังไม่เคยเติมนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่มีเพชรยังไม่เคยเติมนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้นะครับน้อยถึง เก้าพัน คนดูนะครับแล้วมาเอาเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตรการีน่ามูลค่า สามร้อย บาทนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับน้องแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย